สวัสดีครับพี่ไปสนามบินเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อยครับ
อ๋อ ปกติสองร้อยห้าสิบใช่เหรอพี่
ห้าร้อยไปก็ไปไม่ไปก็ไม่ต้องไป
ห้าร้อยอ่ะพี่ไปครับไปครับไปครับ
จ่ายตังค์มาก่อน
นี่ครับพี่เปิดประตูให้ผมหน่อยครับผมจะได้เข้าไปครับ
โอเค สิบนาทีถึง รัดเข็มขัดด้วย
ตอนนี้เขาทำกันแบบนี้แล้วเหรอพี่ ตอนนี้เขาทำกันแบบนี้แล้วเหรอพี่